อะไรหนอนะ จ๊ะเอ๋ <laughs> แอบเพื่อนอยู่ แอบเพื่อนแม่จ๋าโกโก้อยู่ <chuckles> รู้ไหมว่าเราทำยังไงตอนเนี้ย เราอยากให้เห็นบรรยากาศหลังฝนตกเนาะ เราก็ คิดดูอะ คิดดูเราลงทุนดิ <laughs> เออ คิดดูดิ ลงทุนขนาดไหนน่ะ เออ ความอยากไลฟ์สดอะ คิดดู เขาจะมีใครมาคุยกับเราไหมเนาะ ฝนก็ตกว่ะ <chuckles> กางร่มไลฟ์สดอะ เอา มีใครเขาทำกันไหมแบบนี้ เอา มีใครกล้าไหมอะ <chuckles> โอ้โฮ เป็นไงอะ ใจเปล่าล่ะ มันต้องใจน่ะ ถึงจะทำได้ขนาดนี้น่ะ <chuckles> คิดถึงเพื่อนๆ คิดถึงพี่ๆ ทุกท่านเนาะ ถึงเวลาอยากไลฟ์ ถึงเวลาไลฟ์แล้วเราก็มานั่งไลฟ์ โดยที่ว่าฝนปรอยๆ เราก็ยังไลฟ์อยู่ <laughs> ไม่ธรรมดานะ <chuckles> คิดดูเหอะ ใจรักขนาดไหน คิดดูดิ คิดดูว่าจะใจรักขนาดไหน อ้าว มาแล้วน้องบ่าว สบายดี บ่าวเพชร แขวงคำม่วน สบายดี สบายดี หัวใจกอดๆ